สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ท้องฟ้าจำลองกันนะครับ
ไปเลยนำหน้าไป อันนี้ดวงอาทิตย์ใช่ไหม เออ เอาเลื่อนไป วิเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีก เอาพอ อันนี้เป็นอะไร
ดาวพุธ
เลื่อนมา
อันนี้ดาวศุกร์ใช่ไหมอันนี้ดาวศุกร์
เลื่อน ต่อไปเป็นอะไร
ไม่คิดว่าดาว โลก
เลื่อนตรง
ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์
ๆดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสบดี
เลื่อนมา
วันนี้คิดว่ามันเป็นดาวอันสูงใช่ไหมนะ ดาวเสาร์
ดาวเสาร์
ดาวเลยนะ
นี่
อันสุดท้ายคือ ดาวเนปจูน
อ่า
น้องขอดาวนะ
น้องดันมากอ่ะ อันสุดท้าย
ดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์แคระ พลูโตดาวพลูโตไปส่องกล้องกันไหมลูก ทางนี้ทางนี้ทางนี้
น้องมองไม่ถึงอ่ะ มองไหม
ห้ามเลื่อนกล้องลง เราวินตัวนี้วินก่อน หมุนซ้ายขวา เห็นอะไรมั่ง
ไม่เจอก็คือ น้องขอร้องมากนะน้องจะขยับเองอ่ะ นะแม่
เห็นอะไรมั่งลูก อย่าไปกดกล้องครับ ไหนแท็บเล็ตอยู่ไหน
ปิดทำไมอ่ะแม่เขาปิด
ก็เปิด มีไหม เมื่อกี้มันคืออะไรอะวิน
เขาบอกห้ามขึ้น
ห้ามขึ้น นี่ มาดูโลก
โลก
มีก้อนเมฆด้วย
มีดวงจันทร์ด้วย
<laughs> ฮะ
มีดวงจันทร์ด้วย
ดวงจันทร์ ใช่ใช่
มันไม่เป็น
อืม
โลกลูกใหญ่มาก
ทำไมก้อนเมฆสีดำมองโลกจากอวกาศล่ะ เราก็จะเห็นโลกเราแบบเนี้ยนะ
ก็จะเห็นอย่างนี้เลย
อ๋อนี่เขา มีชั้นโลกเห็นไหม
คือ
อืม
เป็น อะไรนะ เรียก
อะไรนะแกนโลก
แกนโลกแกนโลก
นู่นไปปักธงก่อนนลินไปปักธงกับพี่วินไปขึ้นไปบนอวกาศ เอาหันหน้ามา ปักธงไง เฮ้ยอย่าเพิ่งทำเขาหักนะ หืม
แต่ชีวิตจะกลับมา
อืม
เป็นโคจร เป็นของดาวเทียม
อ่า
เป็นโคจรของดาวเทียม เฮ้ยคนนั้นมีอะไรเหรอ
ดาวเทียมไทย ดาวเทียมของไทย ใช่ไหม เนี่ย อ่านไปดู
ไทยชู ไอโชด
ไทย เออ
ดาวเทียมของประเทศไทย
ฮะ ไหนน้องจะไปดูอะไรครับ
นั่นไง
ไหนลูก
นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ยเขาบอกหมด
นี่ไง ได้ไหม
นี่ไง
เออใช่ใช่ขึ้นความถี่
อันนู้นคือ
นี่นี่นี่ กล้องโทรทัศน์
เป็นดาว
ลองไปส่องสิจะเห็นดวงจันทร์เนี่ย เนี่ย
โทรทัศน์แบบ
ห้ามจับใช้มองเฉยๆอย่าดันอย่าดัน เห็นไหม
ใช้สำรวจดวงจันทร์และ
เห็นไหม
ดาวเคราะห์ไม่เห็นดวงจันทร์เลย
เห็นผิวดวงจันทร์ไหม
เห็นเนี่ย โอ้
น้อง
เห็นได้ไหมเห็นผิวสวยเลย ถ้าเราไปมันจะวิ่ง
ไหนพ่อดูสิ ถ้าส่องก็จะเห็นผิวดวงจันทร์อย่างนี้เหรอ อืม
แม่จะไม่ซื้อ โอ้ สวยจัง
เห็นอะไร นั้นเห็นอะไร
เห็นสิ่งสวยมากเลยดูดิ
ไหน พอดูก่อน
อันนี้เขาบอกกาแล็กซี่
อืม
ไปหลังนู้นเลย ที่ค่ะเข้าไปที่ดูบ้างไหน
อืม กินดูสิ
สวยมากสวยมากเลย
เห็นไหม
ไหนไปขอดู
อันนู้นอะไร
อีกอันนึงเป็นอะไรนะ
ไหน อันนี้อะไรอ่ะ
สวยมากเลย
สวยดีเนาะ ไหนลูก อ๋อ
ดับได้
เขาหมุนได้เหรอ ไม่ได้ ใช้ไฟฉายส่องไปที่แผงโซลาร์เซลล์
อันนี้ใช้หลอดไฟกับมือถือครับ
มือถือได้ใช่ไหม
เอาเราจะออกไปอยู่ในตัวแฮนด์ ดวงอาทิตย์ที่สอง
อาวินเปิดไฟฉายลูก
แสดงไหมนะ
อ๋อ
ฝั่งด้านโน้นจะเป็น
ไฟจะติด
จอเปิดปิดอัตโนมัติส่วนนี้เป็นไฟ LED ติดครับ
ใช้แทนโซลาร์เซลล์
ขอตั้งมา
เขาไม่เป็นไร ทีวี
จะปิดทีวีอัตโนมัติ
อืม น้องสองวันน้องสองวัน
ได้ใช่ไหม
ได้ไหม
แม่ขอโทรศัพท์มาก่อนได้ไหม เหมือนโรงหนังอ่ะ
เนี่ยไปดู สถานีอวกาศ อาหารในอวกาศวินไปดู
นี่สถานีอวกาศ ที่เขากินกัน
มันมีอะไรบ้าง
นี่อันนี้เราติดกัน
ยาสีฟัน
อาหารอวกาศ
อืม
ไปละ
อืม
นี่
นี่นี่วิน ห้ามปีนป่าย <laughs> นี่
โอ้ห้ามปีนป่าย
เออ
มีห้องพนักงาน อวกาศเปิด คอมพิวเตอร์ลอยได้
ไหน
ติดของลอยได้
อ๋อห้องพักนี่ไงพักผ่อนบนอวกาศ
จะลอยไงของของจะลอย
ใช่ใช่ใช่ <laughs> น้องน้อง นี่ไง อันนี้มีอะไรมันระบบสุริยะ
ดาวเนปจูน ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีดาวยูเรนัสดาวอังคาร โลกดาวศุกร์ ดาวพุธดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์ใหญ่มาก
นาดินไปยืนตรงนั้นถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่ดวงอาทิตย์ใหญ่มากเลย
อ่ะวินวินหันหน้ามา หนึ่งสองสามนาดินยืนตรง หนึ่งสองสาม เออดูนารินไปอยู่ใต้ดวงอาทิตย์แล้ว
นี่อะไรอย่างนี้
เออใช่ใช่ วินแบกพระอาทิตย์ เงยหน้ามองพ่อ หนึ่งสองสามโอ้โหแสงพระอาทิตย์ส่องเยอะมาก มองไม่เห็นเลยอ่ะ อ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสาม เออ อันนี้ชุดนักบินอวกาศนลิน
ถ้าจะมีจะเลือกใส่ชุดนี้ จะเลือกชุดนี้
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม เออโน่นโน่นโน่นเดินไปนู้นอพอลโล ไปดูตรงพี่วินสิลูก พลังทำลายล้าง ฮะ พลังน้องหมดแล้ว คือ ดวงอาทิตย์
มีหลายดวงเลย ดำหรือเปล่า
บิ๊กแบง
อยู่มานานมาก ไปแค่นี้นะ บ๊ายบาย